ครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ หวยเด่น116อีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทาง เจ้าของข้อมูลที่แบ่ง ปันแนวทางอย่างเร็วทันใจด้วยครับ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับ1 ธันวาคม ก็ขอบคุณอย่างมากสำหรับ ทุกคน เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือ เจ้านี้ก็เป็นแนวทางดับตัวเดียวบน ดับ 9 ดับ 9 อดีตที่แล้วก็ดับ 7 แนวทางใหม่นี้ครับก็แบ่งปันแนวทางดับ 9 ตัวเดียว ไปต่อกันใบนี้ครับ XT แบ่งปันแนวทาง 0 ตัวเดียว คู่ 01 03 04 06 101 120 023 ชอบ 10 14 16 ต่อไป เจ้านี้ครับ ใบนี้ก็เป็นแนวทางสายทหาร วิ่งตัวเดียว วิ่ง 1 วิ่งตัวเดียว 1 วิ่ง 1 ตัวเดียว ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ก็ เป็นแนวทางโบ แบบ 3 ตัว 2 3 4 2 3 4 อดีตที่แล้ว 890 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 2 3 4 เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้ล่าง ใบนี้ก็เป็นอดีตเก่าที่แล้ว แบ่งปัน 2 4 2 4 สรุปแล้วผ่าน 4 อดีตที่แล้ว 1 4 ผ่าน 4 แนวทางใหม่นี้ครับไปชม แนวทางใหม่นี้ครับ 9 0 9 0 แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน 2 ตัว เป็นแนวทาง ก็ขอบคุณมาก ต่อไปครับใบนี้ เม แนวทางดับ หน่วยบน ดับศูนย์ดับศูนย์ อดีตที่แล้วก็ดับศูนย์ อดีตที่แล้วก็หลุดนะ แนวทางใหม่นี้ครับดับศูนย์ ต่อไปเจ้านี้ ดับ10บน ดับหนึ่ง ดับหนึ่ง ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทางที่ แบ่งปัน ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังเจอด้วยครับท่าน ต่อไป เจ้านี้ บนล่างตรอง เจ้านี้ก็แบ่งปัน40 48 51 41 82 42รวม6คู่ รวม6คู่เป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้LANNA แบ่งปันแนวทาง012แนวทางรอสอนอ110น้อย012 012ขอบคุณอย่างมาก ไปต่อกันใบนี้ครับ เจ้านี้ แนวทางดับหน่วยบน เจ้านี้ก็แบ่งปันดับ6ตัวเดียว ดับตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ3ต่อไปเจ้านี้ โกสัมภีนักคำนวณ แนวทาง ดับล่างดับ6ตัวเดียว ดับ ตัวเดียว6ดับ6ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมากเลยสำหรับ แนวทางที่ แบ่งปัน ต่อไปครับใบนี้ เจ้านี้ก็เป็นแนวทาง ดับบน ตัวเดียว เจ้านี้ก็แบ่งปันดับ9นะดับ9ตัวเดียวดับตัวเดียว9ดับ9ตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับ3แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ไปต่อการเจ้านี้เกษตรนาย่านมราชเทวี แบ่งปันแนวทาง589 489 789 594 589 489 789 594ต่อไปใบนี้ครับก็เป็นแนวทางของที่บูนนะ เจ้านี้ก็แบ่งปัน1570 1570อดีตที่แล้ว1570ก็ผ่าน0แนวทางใหม่นี้ครับ1570ไปต่อการใบนี้ครับ เต็ม3ตัวบน เจ้านี้ก็ แบ่งปันเต็ม0นะรัชนุช แบ่งปัน0อดีตที่แล้วก็เต็ม8ผ่านในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปันเต็ม0เต็มรวม3ตัวบน ต่อไปเจ้านี้ สตางค์ดับคู่ล่างนะ สตางค์ดับคู่ล่างอดีตที่แล้วก็ผ่านดับผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับท่าน ก็ดับคู่27 14 69 30 98 01 56 72 43 85รวม10คู่ ต่อไป เจ้านี้ครับท่าน เศรษฐา แบ่งปันแนวทาง2ตัว70 71 73 30 31 10 9 3 9 4 9 6 3 4 707 717 737 310 317 310 เท่าที่710 934 340 346 ขอบคุณมาก ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านเอ้ยก็ขอบคุณมากสำหรับกำลังใจกำลังเจอที่ ติดตามเอ็กมินมาประจำนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งทุกคลิปด้วยครับนะ และก็ขอบคุณมากสำหรับเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่ แบ่งปันมาโดยตลอดด้วย ขอบคุณอย่างมากขอบคุณอย่างแรงจริงๆ ท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านนะเราก็เจอกันต่อไปคลิปต่อไปครับผม